สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ English Please Talk นะครับผมเป็นรายการ Talk นะครับผมจะเอาแขกรับเชิญคนดังๆเนี่ยในประเทศไทยที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะฮะเราจะมานั่งคุยกันถึงประวัติความเป็นมา แล้วก็ทำยังไงเขาถึงเก่งภาษาอังกฤษเออวันนี้ผมก็อยู่กับครูพี่ฟ้าเรียกอย่างนี้ได้ไหม
อ๋อได้
อ๋อแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
โอเค entire in English English
In Thai In Thai In Thai ง่ายๆ
in Thai ค่ะก็สวัสดีค่ะครูพี่ฟ้านะคะ
ครับผม
ก็สอนเป็นติวเตอร์ภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ
อืม โอ้ยต้องบอกว่าดังมากนะ
ใช่
คนติดตามอินสตาแกรมได้ประมาณสามล้านกว่าคนนะ
โอ้โหในอนาคต
จริงอ๋อ โอเค ฟ้าเราสืบประวัติฟ้ามาว่าฟ้าเนี่ยเรียนจบที่มหาลัยดีมาก แล้วก็เป็นด้านแบบภาษาอังกฤษโดยตรงใช่ไหมช่วยเล่าถึงตอนนั้นได้ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ฟ้านะคะก็จบอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะใช่
ว้าว
เอกภาษาอังกฤษเลยโดยตรง
โอ้โหเก่งจัดอะ
อุ๊ย
แล้ว ทำไมถึงเริ่มไปเรียนทำไมถึงเลือกเรียนภาษาอังกฤษคือเราชอบอยู่แล้วเหรอ
ใช่จริงๆอ่ะชอบชอบตอนเด็กๆตั้งแต่
ครับ
เริ่มเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยคืออนุบาลสาม
อืม โอ้
แล้วก็เรียนยาวมาถึงประมาณป สี่ ค่ะที่แบบเรียนกับครูต่างชาติหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยแต่เรียนถึงแค่ป
ว้าว
สี่ เลยนะแล้วหลังจากนั้นคือ
โอ้
self study
หืมแต่เราก็เรียนตั้งแต่อนุบาลนะแต่มันพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> เออ
ไม่ก็อาจจะได้ฝึกเยอะด้วยคือ
อ๋อแต่เรียนกับครูฝรั่งโดยตรง
ใช่ค่ะใช่แล้วก็เหมือนพอเราเริ่มฟังภาษาอังกฤษได้
อืม ครับ
ออกบ้างไม่ออกบ้างแต่มันเหมือนว่ามันเกิดความสนุก
อ่า อ่า
อ่ามันเหมือนแบบอยากดูหนังไปเรื่อยๆอยากฟังเพลงไปเรื่อยๆใช่ค่ะใช่
จริงๆมัน มันเหมือนปลูกฝังตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยครอบครัวไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็จริงๆอ่ะเราเรียนมาเหมือนกันก็คือตั้งแต่อนุบาลหรือว่า
อืม
ขึ้นปหนึ่งปสองขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่า
อืม
คือฟ้าอาจจะได้เรียนกับ เขาเรียกอะไรเจ้าของภาษาใช่มันอาจจะช่วยแล้วยิ่งเรียนตั้งแต่เด็กยิ่ง
ต่างชาติอ่าค่ะ อืม
ซึมซับมากขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่แล้วเด็กๆก็ไม่คิดอะไรมากด้วยเวลาคนแซวคนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
อืม อ่า
นิดนึงค่ะว่าเรื่องที่คนแซวเนี่ย
อืม
ก็เป็นประเด็นเนาะว่าไหมคะพี่โบ๊ท
ใช่ไหมเป็นเป็นมากเลย
เป็นไหมเคยโดนไหม
เคยโดนแต่ว่าจะมาเคยโดนตอนที่
ว่า <laughs> โตแล้ว
โตแล้วแล้วก็เริ่มเริ่มชอบเพราะว่าเราเพิ่งมาฝึกตอนปีสี่
อื
มหาลัย ตลอดเวลานั้นมาไม่สนใจทุกอย่างไม่สนเลย
มค่ะ อืมอืม
แต่เราเพิ่งมาชอบตอนหลังก็เลยฝึกช้ากว่าคนอื่นนั่นเองแต่ก็เรียนภาษาอังกฤษมาแบบทั่วไป
อื ม อืม
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับต่างเหมือนเหมือนคนเหมือนคนไทยทั่วไปที่ก็เรียนมาโรงเรียนปกติอะไรเงี้ยครับ
หรอ อื
แต่ว่าโหฟ้าโอเคยูเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วพอเข้ามหาลัยถือว่าง่ายไหมแบบว่า
ม อืม
มีเป้าหมายแบบว่าคือฉันจะจบไปเรียนเป็นครูสอนแม่ง expert ไปเลย
อ๋อคือจริงๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้วางแผนว่าจะเป็นครูในโรงเรียนหรืออะไรนะไม่ได้จบคารุโดยตรงแต่ว่าเริ่มติวภาษาอังกฤษเนี่ยตอนม
อ่า โอเค
หก
ติวให้เพื่อน
ใช่ติวให้เพื่อนให้รุ่นน้อง
ได้เงินไหมได้เงินไหมตอนนั้น
ได้ได้ได้มหกคือได้
อุ้ย เขาเรียกว่าหัวหัวธุรกิจตั้งแต่เด็กเออ
เอาจริงๆเลยว่าเอาจริงๆคือเข้าอักษรจุฬาเนี่ยเป็นรอบรับตรงมันทำให้มหกเทอมสองเนี่ยว่าง
อ่ะ ว้าว
พอว่างก็เลยแบบหาอะไรทำ
อ๋อ รับตรงคือเทพจัดไงก็คือสอบปุ๊บติดเลยโอ้โห
เอออะไรอย่างนั้นก็เลยแบบหาอะไรทำก็เลยลองเริ่มติวอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ชอบมาเรื่อย
จุฬาด้วย เออ อ๋อ อืมแล้วจากนั้นพอเราเรียนจบมาเนี่ยเราก็เริ่มติวเตอร์จริงจังแล้ว
ๆใช่ค่ะ
เริ่มจะมี plan ว่าโอเคเราจะทำคอร์สสอนอะไรยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วตลอดเวลาที่เริ่มทำอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มีอุปสรรคไหมเช่นแบบว่า
อื ม
โอเค you เก่งในระดับหนึ่งแล้วมีคนแบบเขาเรียกว่าอะไรมีคนสบประมาทแบบว่าเอ้ยโหแบบสอนแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเริ่มทำมาเจออุปสรรคบ้างไหมหรือว่าเจอคนล้อคนว่าทำให้เรารู้สึกว่า
โอ้มีมีช่วงแรกๆค่ะช่วงแรกๆก็ที่โดนรอเรารู้สึกก็คือเขาบอกว่าเราแบบร่าเริงเกินไป
อืม อ๋อ
<laughs> มันคือการบูลลี่ปะนิดนึงนะเหมือนแบบ
เฮ้ยแต่มัน
Hi guys แล้วก็หาว่าเราแบบแอป fake
อืม
ไม่ real บ้างอะไรอย่างเงี้ย wannabe อะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่ามัน อ่า wannabe เขาเรียกว่าจริงๆมันเป็นความมันเป็น character ของคนแต่ละคนเนาะอันนี้มันก็ว่าไม่ได้แหละแต่ว่าก็มีคนหมั่น่ไส้ตามปกติ
อืม ก็ใช <laughs> เอา
<laughs> เราเล่นเราเล่นหมายถึงว่าเราก็โดนไงแบบว่าแต่เราไม่ได้เลยขนาดนั้นแต่ว่าหมายถึงว่า
ใช่เออค่ะ อืมอืมอืม
คนเขาจะพูดไปเรื่อยใช่ไหม
ใช่เราก็ต้องปล่อยวางเพราะว่าจริงๆแล้วมันถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย
ครับผม อืม
what you're doing is right you ก็ทำต่อไป
ครับ yeah
you ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ยก็คือโอเคแหละ
อืม อืม โอ
เราไม่ต้องจำเป็นต้องลดความร่าเริงหรือมีความสุขให้น้อยลงเพื่อให้ใคร
้ ครับ ใช่
please ถูกไหม
ใช่เพราะเราเราสนุกของเรา
อะไรประมาณนี้ ใช่
ใช่แล้วเราได้สอนคนด้วย
ใช่
แล้วจากประสบการณ์ที่ได้ติวเตอร์คนไทยมาหรือว่าช่วงเด็กๆหรือว่ามปลายอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าคนไทยเก่งภาษาอังกฤษไหมพื้นฐานอะไรแบบเนี้ย
อืม
ยากไหมในการสอนเออเอางี้ดีกว่า
จริงๆอ่ะไม่ยากนะคะจริงๆหลายคนอ่ะเขาอยากเรียนแล้วก็พร้อมที่จะเรียนแต่ฟ้าคิดว่าอาจจะมีเรื่องของความ
ครับ อืม ตั้งใจไหมเออเอางี้ดีกว่า
จริงๆก็จะบอกว่าตั้งคือนักเรียนที่เรียนกับฟ้าทั้งหมดอะจริงๆเขาตั้งใจนะมันอาจจะยากตรงที่
ครับ
surrounding แหละสิ่งแวดล้อมหรือว่าใช่ไหมคะมันมันไม่เอื้อแล้วบางคนเขาไม่ได้มีแบบเอ่ออาจจะไม่ได้อยู่ในสังคมที่แบบ
อืม ถูกต้อง ใช่
support ขนาดนั้นถ้าใครที่
ครับ
stand out หรืออยากจะแบบภาษาอังกฤษนิดนึงเนี่ยอาจจะโดนโดนคำต่างๆเนี่ย
อืม
มันอาจจะทำให้แบบนอยลงมานิดนึงนิดนึง
ใช่ บูลลี่หน่อย
ใช่เนี่ยคือพารู้สึกว่าถ้าเป็นตัวหนึ่งคนอ่ะคนคนเดียวอ่ะเขาก็จะเรียนรู้ต่อไปนะคะแต่ว่าบางทีมันมีอุปสรรคมาจากข้างนอกอะไรเงี้ยที่ควบคุมยากหน่อย
ๆครับ ครับผม อืม
ใช่
แล้วสุดท้ายเลยฟ้ามีคำแนะนำให้สำหรับคนไทยคนที่เริ่มต้นที่จะเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ศูนย์หรือว่ามีอายุมากขึ้นแล้วอาจจะไม่ได้เด็กๆเด็กๆก็เรียนได้เรียนได้ไวแต่ว่าสำหรับคนรุ่นใหม่ที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราดูคลิปของเคลเลนคลิปของฟ้าคลิปของโบนแล้วแบบเกิดแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยแล้วอยากเก่งแต่ไม่รู้จะเริ่มจากยังไงแบบมีคำแนะนำอะไรให้เขาไหมฮะสุดท้าย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ อืม อืม ค่ะจริงๆก็คือ one day นะคะมันเริ่มที่ day one นั่นเอง
อืม
<laughs> one day
เริ่ม day one วันที่สองนอน
ไม่ใช่ ประมาณว่าจริงๆอ่ะเราเริ่มต้นวันนี้มันไม่ช้าเกินไป
อืมครับ
ยังไงนะคะถ้าเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือใช้วิธีแบบทำให้เรา get exposed to อังกฤษบ่อยๆ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงหรือคุยกับเพื่อน
อืม ครับ
หรือคำ
ผมบอกบ่อยนะ
ใช่ไหมจริงๆมันดูทำได้ง่าย
เออมัน มันต้องทำ
ใช
ทุก่อย่างรอบๆตัวเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด
ใช่ แล้วสมมติอ่ะเอาง่ายๆเลยสมมติเราฟังเพลงเนี้ยเราได้อะไรจากเพลงนี้สักห้าคำแล้วเราเอาลองเอามาใช้ในชีวิตแค่นั้นเอง
ครับ อืม
อย่างน้อยวันเนี้ยนะคะ
อืม
เราก็จะรู้มากกว่าเราในเมื่อวาน
เอ
You're better than yourself yesterday แน่นอน
อ อื
ต้องทำต่อไป
ม
practice make progress
โอเค another question นะครับ
ไปเรื่อยๆค่ะ
คนอ่ะชอบถามผมบ่อยมากว่าแบบทำยังไงถึงเก่งภาษาอังกฤษเราก็จะบอกไปเสมอว่ามีเพื่อนฝรั่งสิ
ค่ะ อ่า
อยากจะถามว่าฟ้ามีวิธีหาเพื่อนฝรั่งยังไง แบบว่า
ไม่มี
ไม่มีด้วย
ไม่มีเพื่อนเลย
ไม่จริงบ้านะ ดี
เอาจริงๆเลยนะ เออ อันนี้ก็เป็นประเด็นเพราะว่า
ๆเออแนะนำหน่อยแบบว่า
มันไม่ใช่
จะเข้าหาแบบไหน
เราก็ไม่ expert ในการหาเพื่อนทางฝรั่งเท่าไหร่
เอ้า
มีวิธีง่ายกว่านั้นนะ
โอเค
คุยกับตัวเองในกระจกเราทำตอนเด็ก
เราก็ทำเหมือนกันทุกวันเนี้ย
อ้าว เป็นเหมือนกัน
ทำเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้หมายถึงว่าต้องแบบไฟล์แบบ real person แบบว่า talk to จริงๆ
อ่ะจริงจริง
เป็นฝรั่งอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนี้นะ
มีมีมีแบบมีทริคไหมในการหา
ต้องถามพี่โบ๊ทแล้วแหละ <laughs> เพื่อนฝรั่งเยอะ
อ๋อของเราเราจะบอกทุกคลิปอยู่แล้วว่าเราไปเที่ยวนั่นเอง
อ๋อ
ไปคลับไปจุดที่มันมีฝรั่งเยอะๆ
อ่า
เช่นสมมุติว่าข้าวสารหรือคลับหรือต่างๆ พวกในทองหล่อ
ค่ะ
สุขุมวิทอะไรต่างๆ อะไรแบบเนี้ยเราจะไปตามพวกนั้น
ค่ะ อ
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไปแล้วก็เดินตามหา
ื ม
เฮ้ย you wanna be my friend ไม่ใช่
อืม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 
ก็อาจจะไปนั่งกินข้าวไปอะไรจุดละแวกนั้นที่มัน
อืม
คนฝรั่งเยอะๆ
อืมอืม
เราก็อาจจะแบบเฮ้ยอะไรเงี้ยแบบประมาณนั้น
อื
ไม่ได้เจาะจงแบบเดินตามถนนใครวะคนนี้เฮ้ย
ม
man อะไรเงี้ยไม่ใช่
อ๋อค่ะ
เอออย่างเงี้ยเราเราชอบชอบแบบนี้มากกว่า
อ่า I see
เราจะรู้ต่อจากเพื่อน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 อีกทีนึง
อืมอืมอืม
ใช่ คนก็ถามมาเยอะว่าทำยังไงบางทีเขาก็ไม่ได้อยู่ใน
อืมอืม
area ที่มีฝรั่งเยอะๆไง
ใช่
ใช่
เราก็ถามอยู่เหมือนกันเนี่ย <laughs> เราก็เพื่อนคนไทย
อ้าวไม่มีไม่มีเหรอ
ก็ก็เรียนภาคไทยอะค่ะแล้วโรงเรียนก็ไทยจริงๆก็จะพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนไทย
ครับ อ๋อ
ใช่หรือไม่ก็จริงๆโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ช่วยพวกคนที่ดูตามเพจภาษาอังกฤษก็ได้
อืม ใช่ทินดง Tinder อะไรก็ว่าไป
ไม่ ไม่เล่นไม่เล่น
โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่าก่อนจากไปให้ฟ้าฝากเพจฝาก ไอ จี หรือว่าติดตามคนที่สามารถคนที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษแล้วอยากจะซื้อคอร์สเนี่ยเออ
อ๋อ
มีช่องทางไหนบ้างจัดไป
ได้ค่ะก็ติดตามครูพี่ฟ้านะคะได้ที่ ไอ จี Engbypfah นะคะ Facebook ก็ Engbypfah YouTube ก็ Engbypfah ชื่อเดียวทุกที่ค่ะ <laughs> ใช่
อืม ชื่อเดียว Engbypfah เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description ต่างๆ นะครับ ในวิดีโอนี้ก็ไปติดตามถ้าใครอยากซื้อคอร์สอยากเรียน
ค่ะ
เอ่อ คอร์สอะไรนะ
ก็มีคอร์ส grammar มีคอร์สเด็กเข้ามหาลัยเด็กหกสี่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เด็กๆอ่า โอเค นะครับผมก็ไปติดตามกันด้วย ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามว่า อี พี หน้าเราจะเชิญใครมาออกอีกนะครับผมก็ โอเค see you guys next episode
โอเค
peace bye bye สวัสดีครับ